You can.
เออ
We're almost there.
อดทนสิ
No!
เหมือนครั้งก่อนเธอยังทำได้เลย
I can feel it. Hear it.
ไม่
In my head.
ฉันแทบจะทนไม่ไหวแล้ว
You stay here. I'm gonna come back when I get the cure.
I can take care of myself.
Okay.
Make him pay for what he's done.
ไม่ เราต้องช่วยเธอ มียาไหม ไม่มียาแต่กระสุน ไป เราจะต้องช่วยเธอ มีของให้ฟาร์มไหม ไม่มี โอเค
U J C Printing for all your needs.
ขอ ขายของก่อนจึ๊บ โอ้โห อันนี้ได้พันหนึ่งเลยนะ ซี พี ยู มีสองพันหก อันนี้พันแปด พอดีไหม สองพันหก ทำอะไรดีวะ สองพันหก อืม ซื้อกระสุน เอายา เลย
U J C Printing, the highest quality.
เอายาสักหนึ่งกระบอก
Have a united day.
แล้วก็เอากระสุนเยอะๆ กระสุนลูกซอง เพราะเรามีแต่ลูกซองกับอีโม่
In progress. Cycle complete.
โอ้ กระสุนอันนี้ซื้อไม่ได้
Error.
เนี่ย ของปืนนัดนัดสุดท้ายเนี่ย โอเค เอาอันนี้แล้วกัน
Please operate responsibly.
เอาลูกโม่เยอะๆ ลูกลูกโม่มัน
Print finished.
ชักแม็กเร็ว แต่ลูกโม่มันจะเบาหน่อย ถ้างั้นเราก็อัพไปเลย
Stand by.
ขอแรงๆหน่อยนะ
Have a united day.
ลูกโม่ไปอีก เอาเงิน เงิน
Excellent choice.
เฮ้ยนึกว่าเงินไม่พอ เงินพออยู่นะ
Cycle complete.
โอเค ของครบทุกอย่างครบ ไป โห โอเค เข้าใจแล้ว เก็บยา กระสุน กระสุน โอเค เฮ้ย ยายายา ต้องเก็บยา ให้เลือดเต็ม นี่ไงกล่อง ไป ได้อะไร ได้ยา โอเค เอาเลือดแบบเต็มๆเลย มีอะไรให้เก็บอีกไหม อืม ได้กระสุนลูกซอง โอเค ยาเต็มแล้ว กระสุน ทุบ เอา เหยียบให้มันโดนดิ เออ โอเค ได้กระสุน อันนี้อะไร ยา ซึ่งเต็มแล้ว อืม โอเค เอากระสุนไปเยอะๆ เออ อะไรอ่ะ อันนี้คือลูกซองเหรอ นี่อันนี้คือลูกซองดิ รู้ละ เราต้องเปลี่ยนปืนก่อน อันนี้สี่นัด นี่ลูกซอง อืม ไม่ใช่ละ เราต้องเอาปืนนี้ ถึงจะถูก เออ ไป ต่อเลย เอ้า ไม่ใช่ทางนี้เหรอวะ ทางเข้าอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงทางเข้า ตะกี้เราไปแวะฟาร์มมา
The greater risk is in failing to act, especially when the commonality is finally within our grasp.
อือหื อ นี่ไง ไอ้นั่นอ่ะ เจ็บ
And
โอ้ ดู น่ากลัวจัดดู
right on time. He approaches.
เฮ้เพื่อน
The survivor.
It's a fly.
Vir Solitarius.
Where's the Alpha? Just give me the goddamn antidote. I'm not gonna let her die.
Your friend.
เฮ้เพื่อน
I've been watching you.
ฟังก่อน
You and your so-called friend.
มาทางนี้ ดูทางนู้นสิ
You're not the innocent.
นั่นคือตัวต้นแบบที่ฉันได้สร้างขึ้น
You've proven that you'll do just about anything to ensure your own survival.
And what about you, huh? Watching people die for fun, is that your protocol?
No.
และผู้คนก็ได้ตายมากมาย
You are mistaken. Protocol isn't about death. It's about life. Our future lies out there. Our destiny. But we were not built for life in space. This fragile shell holds us back. We have to evolve if we are to survive. And now, you'll all see why. Proof that my methods are worth the risk. Final contest to determine the true survivor.
โอ้โห
Humanity!
พี่เบิ่มแกมาแล้วว่ะ
My out.
ดูสิ พวกนี้จะมาอยู่แทนมนุษย์
Well, well, five two. You're real picky.
งั้นก็ลองดูสิว่ามนุษย์กับมนุษย์กลายพันธุ์
At first I thought this was a curse.
ใครจะเป็นผู้ชนะ ในงานนี้
But then I realized
นี่
it is a gift.
รอบที่แล้วนะแกรอดไปแล้ว รอบนี้ฉันจะไม่ให้แกรอดได้อีก เจคอบ
Showed me my purpose.
มาเลยพี่
I'm gonna show.
เจอได้อะมาเลย มาเลยเอออือหือโดนเต็มๆกูหนึ่งสองสามสี่โอ้ยอืมอืมอืมเอาดิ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 อือหือก็มาดิครับ กระสุนกูหมดเฉยๆอือหือกูโดนว่ะหลบเจคอบหลบเอาดิเอาดิมาดิไอเวนไออย่าบีบคอกูเป็นไงสู้กูไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย อื้อหือ เก่งจะคัดซีนะมึงอ่ะ ก็ลองดูสิ อ้าว เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย วัคซีนกำลังขยายพันธุ์ โอ้ เกิน โอ้โห เอาเกิน ไอ้เหี้ยตัวใหญ่ชิบหาย โอ้ my god ถ้าเป็นกูกูก็ตกใจอ่ะ อือหือ เหี้ยพี่แกไม่สุดจัด อือหือ นี่ไง โดนยิงใส่ท้องไปดิ ขอปั๊มยาก่อน อืม มาเลยพี่ชาย มาเลย มาเลย โอ้ แล้วทำไมหน้าจอกูมืดจังวะ หน้าจอกูมืดเกินบางทีอ่ะ มาดิ มา มา มาเลย มาเลย เอาอันนี้ไปเล่น กูหลบ กูหลบ เอาไปแดก เอาลูกสมุนตัวเองไปแดก อืม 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 อุ้ย กูโดนระเบิด เดี๋ยว ขอนี้ก่อน มาเลยพี่ มาเลย มาเลย เฮ้ย แล้วกูหลบ เอ้า กูไม่เห็นไอ้เหี้ยตัวระเบิดแม่งอยู่ที่มืดเกินไปไหม อืม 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 กูหลบ ยิง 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 เป็นไงล่ะ ยิง กูยิง ยิงไม่หยุด กูยิงไม่หยุด เป็นไงล่ะ แล้วกูยิงไม่หยุดครับ เจอกู ฉีดใส่มันซะ เออ ดูด ดูดตัวต้นแบบมาซะ แล้วเอาไปรักษาเพื่อนเรา นี่ ยารักษาต้นแบบ
Hold on, Danny.
You think you've beaten us?
เฮ้เพื่อน เรา คุยกันได้นะ
Ferris was weak, an imperfect vessel. But in that sample is the key to unlocking a centuries-old dream.
นั่นมัน ยาต้นแบบนะ
That's not failure, Mister Lee.
เอามาให้ ฉัน แล้วแกก็ได้ไปใช้ชีวิต
That's progress.
อย่างที่แกต้องการ
It belongs to me.
No.
แล้วเอามาให้ฉัน
I don't think so.
Please, this is no time for false heroics.
เหรอ
Leave the sample and walk away.
ถ้านายเอาไปนายไม่ได้อยู่อ ย่างสุขสมแน่นอน
There's an escape pod to take you back to the life you once had.
นายเอามาให้ฉัน
We can both have everything we want.
<coughs>
So tell me, Mister Lee, what do you want?
แล้วเราก็ชนะด้วยกัน นายก็วินเราก็วิน
I'll tell you what I want. I want my sister back, fucker!
ฉันจะฆ่าแก ไอ้ควยฉันฉันจะเอาชีวิต น้องสาวฉันมาคืน
A valiant effort. But surely you know by now, I never lose.
No. This time you do.
ฉีดไป เออ จะได้รักษาเพื่อนเราให้หาย
Such a waste. All this to save one life.
ฟัง ไอ้นี่นึกว่าเป็นคนจริง นะ
Don't think you've stopped us.
ไอ้นี่นึกว่าเป็นคนจริงนะ
The data gathered here will carry the protocol to the next phase.
แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่คนจริง
As for you,
Self-destruct sequence initiated.
goodbye, Miss Nakamura. And Mister Lee. I do hope you've enjoyed your stay at Black Iron.
Reactor core approaching critical.
Come on, the pods are this way.
เราต้องไปแล้ว มาเร็ว
Run!
ไปลั่น
Move!
วิ่ง เร็ว ไปเร็ว
Hurry!
วิ่งเร็ว
Just keep going! We gotta get to the escape pods! Almost there! I see the pods!
เร็ว เดี๋ยวเข้าไปเร็ว คัดซีนฮะ อือหือมียานันเดียว อย่าบอกนะ เฮ้ย วางแล้ว เฮ้ยไม่
You don't know what you're doing!
I didn't.
ไม่
But I do now. I can't keep running from what I've done.
What are you talking about?
ฉันทำเรื่องแย่ๆเยอะ
Sorry.
ฉันขอโทษ
For everything.
ฉันทำผิดมหันต์มาอย่างเยอะ
I didn't belong here.
Don't do this.
ก็คือพระเอกเราเนี่ย
Jacob!
เอ่อ ไอเจคอบอ่ะ คือมันส่ง
Jacob!
ตัวยาแบบทำให้อันเนี้ยระบาดกลายเป็นซอมบี้
Data transfer complete.
อืม
That transfer worked both ways.
ต้อง มีต่อภาคสองแน่เลยว่ะ
He learned more about me, and I learned more about him.
เชื่อมต่อข้อมูลสำเร็จ คุณและเจคอบ
In the chaos of the moment, I didn't realize he had also given me the evidence I was looking for all along. And sacrificed his life so that I could expose the truth. Was he trying to make up for the pain he caused? Or just chasing some kind of redemption?
นี่แหละ ไอตัวนี้แหละ ที่มันส่งมา
Either way,
มีประมาณสี่ห้า กระบอก
I hope he found some peace.
มันเอามากระบอกเดียว มันหยิบมา ส่วนกระบอกอื่นน่าจะโดนใช้อะนี่ไง พระเอกเรายังไม่ตาย เก่งจะตาย ผ่านซอมบี้มาเป็นหมื่นเป็นพันตัว
Jacob,
เจคอบ
there might be a way out after all.
Reactor core temporary safeties activated.
But I'm going to need your help.
โอ้ย ตกใจหมดเลย แสดงว่าไอ้นั่นก็ยังไม่ตาย มันน่าจะมีต่อภาคสองแน่เลย อ้าว จบแล้วเหรอ จบแล้วป่ะ เย้ เล่นจนจบแล้ว บอกเลย เกมนี้แม่งโคตรสนุก The Callisto Protocol แม่งสนุกจัด สู้กับซอมบี้ แล้วก็เป็นเกมแรกที่ เป็นเกมเนื้อเรื่องที่ผมเล่นจบ แม่งสนุกชิบหาย เหมือนเราแบบ ได้นั่งดูหนังเรื่องเรื่องหนึ่งอะ สนุกจริง เกมแนวเนื้อเรื่อง โอเค